ขอเรียนเชิญท่านสสนะครับ ซึ่งเป็นมาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับได้ทดสอบให้พวกเราดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เขาเรียกน้ำยามาควิดนะครับ ตัวที่อยู่ในไอซ์กับตัวยาบ้านี่เรียกว่าเมทแอมเฟตามีน แต่ถ้าเป็นเฮโรอีนเนี่ยมันจะมีน้ำยาทดสอบตัวหนึ่งนะจะขึ้นสีม่วง นะครับก็จะขึ้นมาเป็นสีส้มนะครับ ถ้าเข้มข้นมากๆอย่างไอซ์เนี่ยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมทเนี่ยมันก็จะเป็นส้มแล้วก็ เดี๋ยวสักพักนี้จะกลายเป็นสีน้ำตาลท่านโชว์หน่อย เป็นเมทแอมเฟตามีน ครับข้นๆ ครับ เดี๋ยวมันจะเข้มกว่านี้อีก ครับก็เดี๋ยวสักพักมันก็จะส้มเป็นแบบนี้นะครับท่าน นานๆไปเนี่ยสักพักมันจะเป็นแบบนี้ ใช่ ครับก็ถือว่าเป็นไอจริงกระสอบหนึ่งเนี่ย มีประมาณ40 กิโล40 ก้อน
สำหรับการไลฟ์สดของสำนักงานปปส.ในครั้งนี้